ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในเช้าวันนี้นะครับ ความสุขยกกำลังสอง จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบห้า เมื่อกี้ที่ผู้นำนมัสการได้อ่านไปนะครับ ผมจะใช้ในฉบับ สองพันสิบเอ็ด คนใจกว้างขวางย่อมเจริญรุ่งเรือง คนที่ให้น้ำคนอื่น ย่อมได้น้ำตอบแทน อันนี้ก็เป็นหัวข้อต่อเนื่องนะครับเพราะว่าผมเคย พูดไปในคราวก่อนโน้น นะในหัวข้อที่ว่า ความชื่นชมยินดีที่เกิดจากการให้ วันนี้ก็จะมาพูดต่อนะในเรื่องของการให้ ก็เป็นภาคที่สอง ในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่เรียกว่า หลายอย่างก็ฝืดเคือง นะครับเรื่องเงินเงินทองทอง นะเรื่องการทำมาหากินนะครับก็มีความยากลำบาก มีความฝืดเคืองนะครับความสุขก็เช่นเดียวกัน นะความสุขเดี๋ยวนี้มันก็หาได้ ยากขึ้น นะมีความฝืดเคือง และความสุขที่เรามีเนี่ยนะหลายครั้งก็เป็นความสุขที่ค่อนข้างจะเปราะบาง นะเพราะว่าสถานการณ์ หลายๆอย่างมันไม่ได้เอื้ออำนวย นะครับเราเจอกับโรคระบาด นะซึ่งก็ ยาวนานนะ สองสามปีมาแล้วนะครับก็ยัง ยังไม่ได้จบสักทีเดียว นะแล้วเราก็ยังเผชิญกับปัญหาหลายอย่างภัยธรรมชาติ นะครับแล้วก็ผลกระทบจากสงคราม นะซึ่ง หลายอย่างก็ประดังประเด นะทำให้ ปัจจุบันเนี่ยมันก็อยู่ยากขึ้น นะครับ ปัญหามากขึ้นมีความเครียดมากขึ้น นะและผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ นะเราก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น หลายคนก็เป็นหนี้มากขึ้นนะ คนที่เป็นหนี้เนี่ยบางคนก็หาทางออกโดยการที่ไปกู้ นะกู้หนี้ หนี้ในระบบกู้ยากก็ไปกู้นอกระบบ กู้ง่าย นะครับแต่ว่า โอ้ปัญหาก็ติดตามมาเยอะแยะผมดูในข่าวนะครับก็ เป็นข่าวเรื่องของการกู้หนี้นอกระบบ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะก็ไปกู้เงินนอกระบบ ไปกู้มา สี่หมื่น แต่เมื่อถึงเวลาต้องชำระก็เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ เจ็ดแสนนะ กู้มา สี่หมื่น นะต้องคืนไป เจ็ดแสน ก็ไม่สามารถจะคืนได้ พอไม่สามารถจะคืนได้เกิดอะไรขึ้น ก็มีคนมาทวงหนี้ วันหนึ่งสุภาพสตรีท่านนี้ขณะที่กำลังเดินไปตามถนนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า นะถูก ฟาดเข้าตรงใบหน้าเนี่ย นะโดนอะไรทราบไหมฮะโดนทุเรียนครับ ปรากฏว่าเลือดอาบเลย นะในข่าวก็ไม่ได้บอกว่าเป็นหมอนทองหรือเปล่า นะแต่ว่า คือเจ็บหนักอะ เดี๋ยวนี้คือปัญหาเนี่ยมัน ความรุนแรงนะ เกิดขึ้นมากมายเลย นะครับดังนั้นความสุขเนี่ย ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามมากขึ้น นะไขว่คว้ามันมากขึ้นต้องควานหาเพื่อจะเจอมัน ความสุขเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีทุกอย่างแล้วไม่มีความสุข มันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับ ดังนั้นทำอย่างไรนะชีวิตของเรา จึงจะมีความสุข วันนี้ผมพูดในหัวข้อความสุขยกกำลังสอง เราสามารถจะมีความสุขแบบยกกำลังสองได้นะครับพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ พระคัมภีร์หลายตอนนะครับยืนยันนะว่าการที่เราจะมีความสุขเนี่ย นะครับมันก็มีหนทาง นะในกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่สามสิบห้า นะบอกว่าการให้ เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ผมก็เลยมาขยายต่อนะครับเพราะว่าเคยพูดถึงเรื่อง ความชื่นชมยินดีที่เกิดจากการให้ นะ กิจการบทที่ยี่สิบข้อสามสิบห้าบอกว่าการให้เนี่ย เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ นะครับ การรับเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะเป็นเรื่องที่ดี เมื่อเราได้รับใช่ไหมมีคนเอาของขวัญมาให้กับเรานะเรารับเรามีความสุขเป็นเรื่องที่ดีแต่พระคัมภีร์บอกว่าการให้จะมีความสุขมากยิ่งกว่าการรับ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ผมได้เห็นในงานวิจัยชิ้นหนึ่ง น่าสนใจนะครับ เป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขามีความ มีคำถามนะครับว่า เขาคงได้ยินมาจากไหนก็ไม่ทราบแล้วว่าการให้เนี่ยมีความสุขมากยิ่งกว่าการรับจริงหรือดังนั้นเขาอยากจะ มีการทดสอบเพื่อจะให้เห็นเป็นตัวเลขเห็นเป็นข้อมูลที่จับต้องได้ ดังนั้นเขาก็หานะครับผู้ที่จะเข้ามา ทำการทดสอบ นะครับก็จะเป็น นักศึกษาในระดับปริญญาตรี และเขาก็แจกซองนะครับเป็นเงิน นะจำนวนหนึ่งให้กับทุกคน นะก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือว่าเอาไปใช้จ่ายเพื่อตัวเองอะไรก็ได้ นะอยากซื้ออะไรก็ซื้อ อ่ะก็ไป แต่อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือว่าเอาไปใช้จ่ายเพื่อคนอื่น ยังไงก็ได้ แต่กำหนดเวลานะว่าต้องใช้จ่ายให้หมดในระยะเวลาที่กำหนด <coughs> สองกลุ่มออกไปอันนี้เขาทำการทดลองที่ประเทศแคนาดา นะประเทศแคนาดาก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความร่ำรวย นะสองกลุ่มก็ไปใช้เงิน เมื่อเสร็จแล้วก็มีการสัมภาษณ์ นะครับคนที่ได้รับเงินฟรีมา ก็ไม่ได้มากมายอะไรก็ไปใช้จ่ายนะบางคนก็ไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้นะครับไปซื้อกาแฟ ดีๆนะ ก็ใช้เพื่อตัวเอง ก็สัมภาษณ์ก็ปรากฏว่าก็โอเค นะครับก็ไม่ได้อะไรพิเศษก็โอเค สำหรับคนที่ใช้จ่ายเพื่อตัวเอง แต่สำหรับคนที่ใช้จ่ายให้กับคนอื่น บางคนก็เอาเงินไป บริจาคให้ช่วยเหลืออันนั้นอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับปรากฏว่าการสัมภาษณ์เนี่ย พบว่าคนที่ให้กับคนอื่น มีความสุขมากกว่า นะครับอย่างแบบรู้สึกเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบางกรณีที่ให้คนที่แบบกำลังเดือดร้อนน่ะ ยิ่งเป็นกรณีนั้นยิ่งมีความสุขใจ นะครับ และผู้ที่ทำการทดลองก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเอ๊ะ ถ้าในประเทศแคนาดาที่แบบเป็นประเทศที่ร่ำรวยเนี่ย มันเป็นแบบนี้แต่ถ้าไปทำประเทศอื่นเนี่ย มันจะได้ผลอย่างเดียวกันไหมเขาก็เลยไปที่อูกันดา ประเทศที่ยากจนและทำการ ทดสอบแบบเดียวกันเลย นะเอานักศึกษาระดับปริญญาตรีมา ให้ซอง นะใช้จ่ายเพื่อตัวเองอีกส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือคนอื่น และผลการทดสอบก็เหมือนกันเลย คนที่ให้คนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมีเคสหนึ่งที่แบบ ไปเจอคนหนึ่งกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเลย เขาก็ให้เงินแม้ไม่ได้มากมายแต่ว่าก็สามารถจะช่วยในระดับหนึ่งโอ้แบบมีความสุขใจมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะได้ ข้อสรุปแล้วว่าการให้เนี่ย มีความสุขมากยิ่งกว่าการรับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่จบนะครับเขาเอาการทดลองเนี่ยไปใช้ในบริษัท นะก็จะมีกลุ่มแบบนี้นะแล้วก็ลอง มีการให้จะเกิดอะไรขึ้น นะในบริษัทในวงการกีฬาในองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรผลการทดสอบเหมือนกันเลยการให้ ทำให้มีความสุขมากยิ่งกว่าการที่รับใช้เพื่อตัวเอง นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่ลอยๆ มันผ่านการวิจัยนะครับ แบบที่น่าเชื่อถือว่าการให้เนี่ย ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งกว่าการรับการรับทำให้เรามีความสุขแต่การให้มีความสุขมากกว่าดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านในเช้าวันนี้ นะความสุข เราสามารถจะหาได้สามารถจะมีได้ นะโดยการที่เราให้ นะครับ แล้วทำไมผมพูดถึงเรื่องความสุขยกกำลังสอง นะครับไม่ใช่ความสุขธรรมดา เมื่อเราให้เนี่ย นะครับ ทำให้ มีความสุขแบบเบสิกเลย นะมีข้อมูลนะครับว่าเมื่อเราให้คนอื่นด้วยความเต็มใจ นะร่างกายของเรานะที่สมองเนี่ย จะหลั่งสารชนิดหนึ่งชื่อออกซิโทซิน ออกซิโทซิน หรือว่าชื่อเล่นเนี่ยเขาเรียกว่า love hormone เมื่อเราให้คนอื่นนะให้การช่วยเหลือนะไม่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ร่างกายของเราขั้นแรกเลยมันจะหลั่งสารออกซิโทซินออกมาและสารชนิดนี้จะทำให้เรามีความสุขมีความยินดีอันนี้พูดถึงร่างกายนะ เมื่อเราให้ยังไม่ต้องอะไรเลย นะ ขั้นแรกเลยร่างกายเนี่ย จะหลั่งสารที่จะทำให้เรามีความสุขมีความยินดี อันนี้เป็นประการแรก ให้ไปก่อนเลย นะครับ ประการที่สองนะ ทำไมการให้เนี่ยจะทำให้เรามีความสุขเรียกว่ายกกำลังสอง เมื่อกี้ที่อ่านไปนะครับ สุภาษิต บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า คนใจกว้างขวางย่อมเจริญรุ่งเรือง คนที่ให้น้ำคนอื่น ย่อมได้น้ำตอบแทน บุคคลที่ รดน้ำนะครับเขาเองจะรับการรดน้ำ เมื่อเราให้กับคนอื่น คัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเราจะได้รับด้วย อย่างแรกเลยเมื่อเราให้นะร่างกายของเราหลั่งสาร นะออกซิโทซินทำให้เรามีความสุข อันนี้คืออย่างแรกแล้วนะ อย่างที่สองเมื่อเราให้ เราจะได้รับด้วย เมื่อเราให้เราจะได้รับด้วย นะครับ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่านะถ้าเราอยากจะได้รับอะไรจากคนอื่น นะให้คนอื่นก่อน ให้คนอื่นก่อน นะถ้าเราอยากจะให้เขาพูดดีกับเรา เราก็พูดดีกับเขาก่อน เราอยากจะให้เขายิ้มตอบยิ้มกับเราแล้วก็ยิ้ม ให้เขาก่อน นะอยากจะให้เขาช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือคนอื่นก่อนอยากจะให้เขาจริงใจกับเราเราก็จริงใจกับเขาก่อน นะอยากจะให้เขาให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติคนอื่นก่อน เพราะในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่า นะเมื่อเราให้ เราก็จะได้รับ อันนี้เป็นอย่างที่สอง นะครับอย่างที่สอง นะในลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบบอกว่าจงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน อยากให้เขาทำอย่างไรกับเราเราทำกับเขาก่อน นะครับ และเช่นเดียวกันนะถ้าไม่อยากจะให้เขาทำอะไรกับเราเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นกับเขา นะฮะ อันนี้เป็นอย่างที่สองนะครับ นะ บางคนก็อาจจะ อาจจะเคยลองทำนะแล้วก็เอ๊ะไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย นะเราทำดีกับบางคนเนี่ย ไม่เห็นมันทำดีตอบกับเราเลย เราพูดดีกับบางคนไม่เห็นบางคนพูดดีตอบนะครับ ก็อย่าท้อใจนะเมื่อทำไปแล้วเนี่ยยังไม่เห็นผลนะครับมันก็เหมือนการปลูกพืช นะ มันไม่ใช่หว่านปุ๊บแล้วมันงอกปั๊บ มันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับในกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าบอกว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร นะทุกการให้ทุกการทำดีเนี่ยจะไม่สูญเปล่าเมื่อถึงเวลาเราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับดังนั้น ทำต่อไปนะครับและมันก็จะมีผลที่ดีเกิดขึ้น นะ บางคนรู้สึกว่าเอ๊ะบางคนนี่เราก็คือไม่อยากจะ <coughs> ไปยุ่งกับเขานะครับไม่อยากจะไป ทำดีด้วยนะเพราะบางคนนี่เขาไม่ชอบหน้าเราเลย นะแถมชอบแกล้งเราอีก นะครับ พระคัมภีร์ก็บอกแนวทางนะครับหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่เก้าบอกว่า อย่าทำชั่วตอบแทนชั่ว หรืออย่าด่าตอบการด่า แต่ตรงกันข้ามจงอวยพร เพราะพระองค์ได้ทรงเรียกให้พวกท่านทำเช่นนั้น เพื่อพวกท่านจะได้รับพร พระคัมภีร์ก็ให้แนวทางนะครับ พระเจ้าสอนกับเรานะ ว่าอย่าไปทำชั่วตอบแทนชั่ว อย่าด่าตอบแทนการด่า แต่ตรงกันข้ามจงอวยพร เพราะพระองค์ทรงเรียกให้พวกท่านทำเช่นนั้น เพื่อพวกท่านจะได้รับพร พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราอวยพรนะครับ นะคนที่เขาสมควรจะได้รับพรเขาก็จะได้รับ แต่ถ้าเขาไม่สมควรจะได้รับพรนั้นจะไปที่ไหนจะกลับมาที่ตัวเรา ดังนั้นนะครับอวยพร นะพูดสิ่งที่ดี นะการอวยพรก็บางครั้งก็อาจจะต้องอวยพรในใจใช่ไหมในบางสถานการณ์นี่เราพูดออกไปเนี่ยอาจจะเหมือนน้ำมันไปราดบนกองไฟ อวยพรในใจก็ได้อวยพรในความคิดก็ได้ถ้ามันเหมาะสมสะดวกก็พูดออกมาอวยพร นะครับถ้าเขาสมควรได้รับพรเขาได้รับถ้าเขาไม่สมควรใครได้รับคนพูดได้รับ นะครับดังนั้นจงให้ นะอวยพร ให้สิ่งที่ดี นะสิ่งที่เราไม่อยากให้เขาทำกับเราเราอย่าไปทำกับคนอื่น บุคคลที่รดน้ำเขาเองจะได้รับการรดน้ำ นะครับ การให้เนี่ย นะ ทำให้เรามีความสุข ผมบอกไปแล้ว เริ่มต้นนะครับร่างกายเราก็ตอบสนองการให้หลั่งสารอะไรบางอย่างนะที่ทำให้เรามีความสุขและการให้ก็เป็นเหตุให้เราได้รับด้วยแม้เราอาจจะไม่คาดหวังนะเราให้ไปเราไม่ได้คาดหวังแต่พระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้รับด้วย นี่คือความสุขยกกำลังสอง และการให้นะครับนอกจากที่จะทำให้เรามีความสุขเนี่ยการให้นะครับสามารถจะเปลี่ยนสถานการณ์ แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นด้วย ในครอบครัวนะถ้า ขาดบรรยากาศความรักเนี่ย ให้มากขึ้น นะให้มีการให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในที่ทำงานในชุมชนเมื่อมีการให้มีการให้เนี่ย นะครับ สภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะครับ ผมเห็นได้ ฟังเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนี่ย แบบได้รับข้อคิดมากเลย นะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้น ในบริษัทแห่งหนึ่ง นะซึ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้แหละนะครับบริษัทแห่งนี้เนี่ย ก็ประสบภาวะการขาดทุน นะขาดทุนแบบกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เลย นะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะทำให้หลายบริษัทก็โอ้แบบเจอผลกระทบมาก บริษัทนี้ก็ขาดทุนไป นะครับ โดยปกตินะเมื่อ โดยทั่วไปนะเพราะบริษัทนะครับถ้าประสบภาวะการขาดทุนเนี่ยเขาก็จะ แก้ไขปัญหาง่ายๆเลยคือเบสิกเลยเลิกจ้างพนักงาน นะครับเอาระดับล่างๆที่ไม่ค่อยสำคัญเอาออกไปก่อน โดยทั่วไปเขาก็แก้ไขปัญหาแบบนี้ แต่ว่า ซี อี โอ บริษัทแห่งนี้เนี่ย ประกาศนะครับบอกว่า จะไม่ยอมให้ใครนะต้องตกงาน และเขาจะไม่ยอมให้ใครต้อง ทนทุกข์ลำบาก โดยลำพัง เขาประกาศบอกว่า ในบริษัทของเราทุกคน ต้องร่วมทุกข์กัน นะครับดังนั้นนโยบายของเขาก็คือว่า นะทุกคนในบริษัทนะตั้งแต่ระดับสูงสุดจนถึงล่างเนี่ย ทุกคนต้องทำงาน สี่สิบ วันโดยไม่รับ ค่าตอบแทนเลย ทุกคน นะครับ เมื่อเขาประกาศแบบนี้นะครับปรากฏว่า นะทุกคนในบริษัทเนี่ยก็โอ้รู้สึกมีขวัญกำลังใจ นะแล้วก็ การทำงาน สี่สิบ วันโดยที่ ไม่รับค่าตอบแทนเลยเนี่ยก็คือไม่ต้องต่อเนื่องนะก็ เฉลี่ยกันไปนะคนนี้สลับหยุดกันไปจนครบ สี่สิบ วัน ไม่รับค่าตอบแทนเลย นะเมื่อเขาทำแบบนี้นะครับปรากฏว่า นะทุกคนในบริษัทก็ช่วยเหลือกัน นะครับบางคน ยอมเต็มใจเพิ่มวันทำงานโดยไม่รับค่าตอบแทน เพื่อจะช่วยบางคนที่เดือดร้อนกว่า มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในบริษัทนะครับ ปรากฏว่า ไม่นานนะครับบริษัทก็สามารถจะหาเงินได้กว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์มาชดเชยในส่วนที่ขาดทุนไป นะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีบรรยากาศ แบบไปได้แบบโอ้อย่าง แปลกประหลาดเลย อันนี้เริ่มต้นจาก การให้ นะ ซี อี โอ บริษัทนี้เนี่ยมีวิสัยทัศน์ นะครับ และก็ ให้ นะแล้วก็เสียสละ นะไม่ใช่แค่บางคน นะที่จะต้อง มีความทุกข์ยากตกงานแต่ว่าทุกคนมา ร่วมกันร่วมทุกข์กันนะช่วยเหลือกันแบ่งปันกันแชร์กัน และบริษัทก็สามารถฝ่าฟันผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ทุกท่านครับการให้เนี่ย สามารถจะเปลี่ยนบรรยากาศ นะ ที่ไหน นะครับที่ มันกำลังแย่กำลังซบเซา นะครับ ให้ นะแบ่งปัน นะครับแต่ว่าต้องด้วยความจริงใจด้วยความเต็มใจนะ จะสามารถจะเปลี่ยนบรรยากาศเหล่านั้น นะให้ดีขึ้น นะครับ ในเช้าวันนี้นะครับผมก็มาย้ำกับทุกท่านนะถึงเรื่องของการให้ นะการให้ เป็นเหตุให้เรา ได้รับด้วย เมื่อเราให้ออกไป ยังไม่ต้องอะไรเลยนะครับร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองเลยหลั่งสารเคมีอะไรบางอย่างนะครับทำให้เรามีความสุข นะครับดังนั้น ลองดูนะครับ การรับเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะการรับทำให้เรามีความสุขแต่พระคัมภีร์บอกว่าการให้มีความสุขมากยิ่งกว่าการรับ ครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงชี้นำ และก็ให้หนทางกับเราเพื่อที่เราจะมีความสุข และก็ไม่ใช่ความสุขธรรมดาแต่เป็นความสุขยกกำลังสองความสุขที่มากกว่าปกติ ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่เราก็จะ เรียนรู้ในการที่จะให้ ในการที่จะแบ่งปัน โดยความเต็มใจ ก็ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยที่เราจะ มีประสบการณ์ที่จะมีความสุขในแบบนี้ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรที่พระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลมากมายในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดนำที่เราจะ มีโอกาสมีจิตใจ สามารถที่จะให้สามารถที่จะแบ่งปันและก็ขอให้ความสุขของพระองค์เจ้าตามที่พระวจนะได้กล่าวไว้นั้นก็จะกลับมาถึงชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้พระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของเราอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูเจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรัก นั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ออกล้างดวงกมล ผู้ถูกชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าพรทุกท่านนะครับ